สวัสดีครับ วันนี้มีรถตู้ สวยๆ งามๆ มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ มือเดียวนะครับ ไม่เคยเป็นป้ายเหลือง ไม่เคยวิ่งทริปวิ่งทัวร์นะ เป็นรถปี 2017 นะลูกค้า เป็นรถปี 2017 นะ เลขไมล์ 80,000 โลนะครับ มือเดียวนะครับ รับประกันนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะ ไม่มีตัดต่อโครงสร้างนะครับ ได้โครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันรถเนี่ย ผมบอกเลยเดิมๆนะ ไม่มีแกะทำสีเลยนะ ได้ไปไม่ต้องเก็บงานนะครับ เดี๋ยวก่อนรับรถผมตรวจเช็คความเรียบร้อยให้รอบหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็น ดูดฝุ่นนะครับทำสปาขัดเคลือบนะ จัดให้เลยนะอ่ะมาชมกันนะครับว่ารถปี 2017 เลขไมล์ 80,000 โลนะครับ มือเดียวเนี่ย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมจริงหรือเปล่านะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ เป็นรถหน่วยงานราชการนะครับ ครบสัญญาเช่านะ เช็คประวัติศูนย์ toyota ได้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ นี่ฮะแก้มเดิมๆนะ บอกไปพูดไปก็ต้องพาชมด้วยนะ นี่นะครับตัวน็อตไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะนะ แก้มเดิมสีเดิมนะครับ โคมไฟหน้าเดิมๆโคอิโตะยังอยู่นะครับเนี่ยฮะตัวแผงจิ้งลงจิ้งหรีดนะ ท่อยงท่อยางนะครับ สายฟูงสายไฟนะ ไม่มีร่องรอยของหนูกัดแทะนะ เป็นรถหน่วยงานนะครับ สติ๊กเกอร์มกนะ นี่นะ อยู่ในโครงสร้างเลยนะครับนี่ นะครับ ตัวสีพื้นโครงสร้างเนี่ยเป็นมันจะไม่เป็นด้านๆนะ มันจะไม่เป็นเงาเหมือนสีด้านนอกนะเนาะ นะครับเนี่ยครับ mark QC สีเดิมอยู่ครบนะ ตาแมวส่องน้ำยาแอร์อยู่นะครับ cooler นะครับเดิมๆนะไม่ล้มไม่เอียงนะ นี่กระจังหน้าคมๆใสๆสวยๆแบบนี้นะครับสองเส้นใหญ่ๆนะ โคมไฟหน้าซ้ายขวาเนี่ยนี่นะครับอย่างที่บอกนะร่องรอยสะเก็ดหินแทบไม่มีนะครับ ได้เดิมๆนะ ไม่กรอบไม่เหลืองไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ตัวหม้อลมเบรกอยู่ดีนะ ไม่มีร่องรอยของการบิดเบี้ยวของสนิมนะครับ mark QC แต้มสีเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ ทุกตำแหน่งเนาะดูนี่แก้มหน้าให้ดูทุกซอกทุกมุมนะ เวลาดูก็ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ร่องรอยน็อตไม่มีนะแผงจิ้งลงจิ้งหรีดไม่มีการงัดแงะนะครับ ไม่มีร่องรอยหนูแทะนะซีลทางมะพร้าวนะ จะต้องเป็นคนละสีกับตัวโครงสร้างนะตัวมันจะไม่เป็นสีเดียวกับตัวถังเนาะนะครับ นี่นะครับ มันต้องเป็นคนละสีนะ ถ้าเป็นสีเดียวกันนี่สันนิษฐานได้เลยนะครับสาดสีมาเหตุผลของการสาดสีมีอุบัติเหตุนะครับ เปลี่ยนแปลงทำอะไรแน่นอน นะเหลี่ยมสีสันตัวรถนะครับ เดิมๆนะร่องรอยบุบลักยิ้มรอยแมวขวัญก็น้อยมากนะลูกค้า แต่เดี๋ยว ผมขัดเคลือบให้อีกรอบนึงนะเก็บรอยให้นะ เอาให้เนียบที่สุดนะครับ ไม่ต้องกังวลนะเนี่ยอย่างเนี้ยนะนี่นะครับร่องรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวขัดเคลือบเก็บให้เนียนๆเลยนะครับอ่ะดูที่ช่วงล้อ <laughs> ขอทานอภัยนะนี่นะครับ ให้ชมนะครับช่วงล่างนะครับ อันนี้ฝั่งคนขับนะ ช่วงล่างหน้าขวานะครับ หัวโช้คเดิมโช้คเดิมนะ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ซึมไม่คดไม่งอนะครับ ร่องช่วงล่างไม่มีปะไม่มีผุนะนี่ไม่มีร่องรอยของขี้ตะกันการจมน้ำนะ นี่ ลูกบงลูกหมากนะครับท่อยงท่อยางอยู่ดีอยู่ครบนะ ได้เป็นของแท้เดิมนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะลูกค้า นะได้ของแท้เดิมนะเราตรวจเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับได้ไปเนี่ยเดิมๆแท้ๆนะใช้งานสะดวกสบายสบายใจแน่นอนนะครับและที่สำคัญอย่างที่แจ้งไปนะ เช็คประวัติที่ศูนย์ได้นะครับเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ตลอดไม่มีต่อเนื่องนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับหรือว่าสายพานอะไรเงี้ย ของแท้ของศูนย์ part ศูนย์แน่นอนนะ นี่เสียงดังกังวานใสๆ นะกระจกนะ กระจกแท้โตโยต้าทุกบานนะครับมีโลโก้อยู่ครบนะ ปี 17 เนี่ยเขาจะมีช่องหน้าต่างอยู่นะลูกค้านะ จะเป็นจุดสังเกตนะถ้าเป็นปีโฉมปี 18 เนี่ยจะกระจกยาวแล้วนะครับ นะเนี่ย เหลี่ยมสีสันตัวรถเดิมๆนะครับบางๆแป้งๆใสๆปิ้งๆอย่างนี้เลยนะดูช่วงล่างนะครับหลังเนาะ นี่นะครับ อันนี้แท้เดิมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะลูกค้านะ มันจะไม่มีร่องรอยของการปะการ เวลาที่มันผุเนาะเขาจะปะผุอะไรเงี้ยนะมันก็จะสันนิษฐานได้มันจมน้ำหรือเปล่าอะไรมาหรือว่าชนเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะครับอ่ะมาดูโดยรวมภาพ ท้ายก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับท้ายเดิมๆนะลูกค้า มองเนี่ยหลักๆก็จะมีตรงหัวเหน่งนะครับเวลาถอยนะเข้าคอนโดเข้าห้างสรรพสินค้าใช่ไหม เตี้ย นะครับหลังคาก็จะคูดนะเป็นรอยนะครับนี่ฮะเดิมๆนะกระจกหลังมีไล่ฝ้านะครับครบนะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีปัดน้ำฝนนะมีกระจกมองส่องถอยหลังเนาะนะครับครบอยู่ดีนะครับเอามาชมสภาพด้านท้ายกันเลยเปิดให้ดูนะครับ ฝาท้ายนะโช้คได้เป็นแบบแมนนวลนะแต่ว่าโช้คแข็งแรงมากนะครับไม่งอนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะเพราะว่าฝาท้ายเนี่ย300 โลนะใช้โช้คตัวเล็กๆไม่ถึงนิ้ว2ตัวเองนะต้องแข็งแรงมากนะครับเนี่ยจุดต่อมานะครับก็จะเป็นพวก รอยเม็ดอาร์คนะครับนี่แล้วก็หัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับปั๊ม R ปั๊ม L อยู่ครบนะลูกค้านี่ฮะ เราถ่ายให้ดูนะยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเลยนะมีคราบหยักใยนะนี่เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวอย่างนี้นะ โคมไฟเหมือนกันนะโคมไฟนะจะมี โลโก้ของโคอิโตะอยู่นะครับเนี่ยครับไม่กรอบไม่เหลืองไม่แตกไม่ร้าวนะไม่มีร่องรอยของ น้ำค้างเข้าเนาะบางทีไปร้านอื่นใช่ไหม ที่อื่นแล้วกันนะ มันอาจจะกรอบร้าวนะจอดน้ำค้างเข้าสักพักก็ เป็นตะไคร่หรือว่า มัวนะจะมองไม่เห็นก็ต้องเปลี่ยนเสียตังค์ของเพชรยนต์เราเช็คให้หมดนะสบายใจได้ เนี่ยฮะ ฝาท้ายนะกันชนท้ายนะข้างกรนะครับก็จะมีเม็ดอาร์คนะครับชัดๆแบบนี้เลยนะ นี่นะครับเอามาชมที่ฝาโปร่งท้ายด้วย เดี๋ยวจะบอกว่ามันชนไม่ถึงไงแต่ฝาโปร่งเปลี่ยนไงนี่ฮะเม็ดอาร์คสวยๆใสๆคมๆแบบนี้นะ นี่ครับมีทั้งซ้ายทั้งขวานะทั้งแผงประตูนะครับอยู่ครบเลยนะ นี่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับตายน้ำตื้นกันเยอะนะผมเจอนี่ ปิดนะครับเวลาปิดเนี่ยผลักลงปั๊บมันจะหนึบเลยนะเพราะว่าถ้าโดนมาอะไรเนี่ยเวลาตั้ง center มันตรงอ่ะปิดแล้วมันหนึบเนี่ยยากนะ บางที ผลักเข้าไปเนี่ยต้องดันเข้าไปอีกนะครับถึงจะปิดได้นะอันนี้หนึบหนึบแบบนี้เลยนะครับ มาชม ทางด้านซ้ายนะครับ ก็จุดสังเกตก็เช่นเดียวกันนะลูกค้าเช็คได้นะเช็คสีนะฟังเสียงเนาะนะครับ กระจกตาโตโยต้าอยู่ครบไหมนะครับเม็ดอาร์คนะตรงรางน้ำฝนอยู่ครบไหมหัวเหน่งมีร่องรอยการเฉี่ยวการชนการคูดกิ่งไม้หรือเปล่านะนี่นะครับก็เป็นวิธีตรวจเช็คเนาะ ซุ้มล้อเช่นเดียวกันนะเราจะดูทั้ง4ซุ้มล้อเลยนะครับนี่เดิมๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่มีดูให้ไม่มีการปะนะบางที มันมีการถอดปะเนาะแล้วก็ทำสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เราให้ดูเลยนะครับ ใครสนใจมาดูรถด้วยตัวเองนะครับเสรีไทย68ได้เลยนะครับหรือว่า ตามช่องทางติดต่อด้านหน้าได้เลยนะหรือว่าจะ request มาที่ผมก็ได้ดิ่งเพชรยนต์นะเดี๋ยวผม คัดรถเลือกรถให้นะครับแจ้งได้เลยนะว่าต้องการเป็นสเปคยังไงนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะเรามีทั้งเบาะหนัง3แถวแล้วก็เป็นเบาะผ้า4แถวแบบนี้นะครับ ใครชมคลิปบ่อยๆนะก็จะเห็นว่ารถของเราสวยจริงนะครับรถหน่วยงานทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะนี่ฮะสภาพภายใน นี่สะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้าน แอร์ออกทุกช่องนะครับเย็นทุกตัวทุกจุดแน่นอนนะครับแล้วก็เนี่ยฮะเป็นเบาะผ้าแท้เดิมนะครับ4แถวนะเบาะฟูๆตึงๆนะไม่ปริไม่แตกไม่ขาดนะครับ เรื่องความสะอาดเดี๋ยวผม บิวให้อีกรอบหนึ่งนะทำความสะอาดซักดูดฝุ่นให้นะอ่ะมาจุดสังเกตต่อไปนะครับเช่นเดียวกันเลยนะ ก็จะดูตัวโครงสร้างเป็นหลักนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คนะสติ๊กเกอร์ใสนะต้องเป็นสติ๊กเกอร์ใสนะครับไล่เรียงขึ้นมาเป็น รอยเม็ดอาร์คนะครับสติ๊กเกอร์ใสนะ เนี่ยฮะข้างกรนะ ต้องเป็นสติ๊กเกอร์ใสนะนี่สติ๊กเกอร์กันหนีบมือยังมีอยู่นะ แท้เดิมโรงงานนะสติ๊กเกอร์ใสเห็นไหมฮะ ถ้าสีเดียวกับตัวรถนะก็สาดสีมานะครับสันนิษฐานได้นะครับเม็ดอาร์คเรียงอยู่ครบทุกจุดเนาะวิธีสังเกตนะครับรถนะครับ อ่ะ มาชม ตัวเลขไมล์กับเครื่องกันดีกว่านะครับ นอกจาก เราจะชมตัวโครงสร้างตัว body กันไปแล้วนะจุดสังเกตแท้เดิมโรงงานอะไรยังไงนะครับ นี่ฮะ ประตูคนขับนะครับ นี่ร่องรอยเม็ดอาร์คนะสติกเกอร์เติมลมยางอยู่ครบนะครับนี่ เห็นไหม นะโอเคเอาดูซอกประตูหน่อย เนี่ยให้ดูอยากย่ายนะฮะรถไม่ได้ทำความสะอาดนะ แต่ว่าน็อตไม่ขยับแน่นอนนะลูกค้านะครับ คันนี้นะครับ ได้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะเลขไมล์ปัจจุบัน นะครับ 80,000 ป่ะ 84,000 อ๋อ481 กิโลนะครับรถปี 2017 รถ 7 ปีวิ่ง 80,000 วิ่งปีละหมื่นหมื่นนิดๆนะครับสวยๆใสๆอย่างนี้นะวิ่งปีละหมื่นนิดๆเช็คระยะถึง service ถึงนะครับเข้าเปลี่ยนถ่ายเช็คระยะเนี่ยที่ศูนย์ toyota ตลอดนะ เช็คประวัติกับทางศูนย์ toyota ได้ทั่วประเทศนะครับว่ารถคันนี้เปลี่ยนถ่ายครบระยะจริงๆนะครับไม่มีชนหนักไม่มีการเปลี่ยนอะไรที่มันต้องสงสัยนะ อะไรที่มันต้องสงสัยขยายความให้นิดหนึ่งนะครับ เช่นบางทีเปลี่ยนกระจังหน้าเห็นไหมฮะอันนี้ต้องสงสัยใช่ไหมนะครับเปลี่ยนฝาท้ายเปลี่ยนโคมไฟหน้าโคมไฟท้ายนะที่ผมพาดูเพราะอะไรเพราะมันต้องสงสัยนะครับถ้ามันมีการเปลี่ยน สมมุติมันมีการเปลี่ยนโคมไฟหน้านะครับเราก็ต้องมาดูโคมไฟหน้าทั้ง2จุดดูขาดูองค์ประกอบอื่นแล้วว่า ทำไมเขาถึงเปลี่ยน มันแค่โดนสะเก็ดหินแตกหรือมันโดนชนใช่ไหมมันก็สันนิษฐานมันก็ต้องไปดูรายละเอียดอื่นเพิ่มนะอันนี้ก็จะเป็นข้อสังเกตนะครับอ่ะนะมาฟังเสียงเครื่องพร้อมกันนะครับ <coughs> โอ้มาเดี๋ยวผมพาชมเครื่องนะ นี่ฮะ สตาร์ทชึ่งเดียวติดแล้วเนี่ยยังไม่พอนะครับมาชมเครื่องกันดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมฮะ คอนโซลนะสะอาดสะอ้านนะ จริงๆเนี่ย ผมก็บอกน่าจะบอกได้เนาะเนี่ยรถหน่วยงาน นะ รถหน่วยงานเห็นไหมฮะจุดตะเกียบจุด การไขสกรูนะครับมีไว้ทำไมมีไว้ แขวนวอ รู้เลยใช่ไหมว่าหน่วยงานไหน นะครับ เขาใช้เป็นจัดเช่านะครับจัดเช่าเนาะก็ไม่ได้เช่าคันสองคันนะรถหน่วยงานนี้หน่วยงานใหญ่นะครับเช่าทีหลายพันคันนะ เห็นไหมฮะ ตัวมาร์ค QC สีเดิมนะ ทั้งหัวชงหัวฉีดท่อยงท่อยางสายฟงสายไฟอยู่ครบทุกจุดนะครับ เครื่อง เครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับ เครื่องแห้งๆเดิมๆไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีการรั่วไหลของซีลนะของ การแตกของลูกยางนะครับ ท่อสายไฟท่อยางนะครับ อยู่ครบอยู่ดี ไม่มีร่องรอยการกัดแทะของหนู นะครับ ทำไมเครื่องยนต์ของเพชรยนต์ไม่เงาเหมือนที่อื่น เนี่ยฮะ เพชรยนต์เราให้ดูลูกค้าให้ดูเรียวๆนะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปล้างไปแว็กมาลูกค้าจะมองไม่เห็นคราบน้ำมันการแตกการ รั่วซึมของตัวซีลของตัวลูกยางใช่ไหมฮะ นี่เราให้ลูกค้าดูก่อนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนรับรถถ้าลูกค้าต้องการให้เราล้างให้เราจัดการให้นี่เป็นไงนะครับ ให้ดูอย่างนี้เลยนะสตาร์ทดูเครื่องรอบเครื่องนิ่งๆนะครับ เครื่องไม่มีตกไม่มีกระตุกนะ ตัว หัวชงหัวฉีดนะครับ ตัวหัวเทียนนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ แห้งๆอย่างนี้นะนี่ แล้วอย่างที่แจ้งไปนะ การมั่นใจไปเช็คได้เลยนะ อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเป็นรถหน่วยงานแท้ เพราะประวัติอยู่ที่ศูนย์ toyota ทุกระยะลูกค้าเห็นไหม รีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ อย่างนี้เลยนะครับอ่ะคันนี้นะผมทวนให้นะครับ เป็นรถตู้นะครับ commuter 3.0 ดีเซล เกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2017 เลขไมล์80,000 กิโลนะครับ สนนราคาเปิดให้แค่ 759,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียงแค่ 14,000 บาทเท่านั้นเนาะนะครับ ออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนไม่มั่นใจในเรื่องเครดิต ในเรื่องอาชีพรายได้ สามารถที่จะทักมาได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ หรือ request มาที่ผมดิ่งเพชรยนต์ได้นะ เดี๋ยวผมแนะนำขั้นตอนตั้งแต่การจัดไฟแนนซ์ ยันรับรถยันกระทั่งบริการหลังการขายนะครับ ว่าลูกค้าติดขัดเรื่องอะไรเนี่ย ผมดูแลให้จบเสร็จสิ้นแน่นอนนะสำหรับลูกค้าที่จะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ที่เสรีไทย 68 นะครับ หรือถ้ามาไม่ถูกนะ request ได้ตามช่องทางติดต่อหรือ request มาที่ผมได้นะ เดี๋ยวผมแชร์ location ให้เนาะนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเพชรยนต์เรานะครับ จะมีทั้งตัวน้องๆทีมงานท่านอื่นนะมาแนะนำรถรุ่นอื่นๆ segment อื่นนะไม่ว่าจะเป็น อีโคคาร์นะครับเก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะครับรถกระบะ4ประตูตัว cab นะครับตัวเตี้ยตัวสูง หรือแม้กระทั่งตัวรถครอบครัว หรือแม้กระทั่งตัวรถตู้เองนะครับ ทางเพชรยนต์เรามีให้ลูกค้าเลือก 40 กว่าคันนะเป็นอาณาจักรรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วนะมาเนี่ยได้เลือกแน่นอนและที่สำคัญนะอย่างที่แจ้งไปเราเอาเฉพาะ รถครบสัญญาเช่านะครับที่สามารถเช็คประวัติตัวรถได้นะให้ลูกค้ามั่นใจไร้กังวลนะเพราะว่ารถราคาเราเอาไปทำกินใช่ไหมแล้วรถราคาค่อนข้างที่สูงนะต้องสามารถที่จะมั่นใจไร้กังวลได้นะครับผมก็วันนี้ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวพบกันโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ